ก็เขาก็เล่นกันนะครับขาวดำเขาเล่นกันนะส่วนมากเป็นกัน ที่เขามีปัญหากันมีอะไรกันก็เพราะงานพวกนี้เนี่ยแหละ <coughs> นะ เล่นกันแล้ว เขาจ้องจะล้างแค้นจ้องจะเล่นงานกันเนี่ยเขาก็จ้างเลยนะครับจ้างให้คนไปแอบถ่ายมา แอบถ่ายแล้วก็ไปดำเนินการร้องเรียนอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมก็มี จับโดนปรับไปนะก็มีนะครับโดนปรับกันไป เห็นไหมล่ะ แต่ถามว่าเล่นเยอะไหมเยอะ ก็เล่นกันเยอะแหละเพราะว่ามันเป็นงานเนาะ ใครๆก็ แม่บงแม่บ้านเยอะแยะนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นอย่างนั้นนะ แต่อย่างว่าแหละ คนมันไม่พอใจกันคนมันหมั่นไส้กันนะมันก็สะกิดตำรวจ นะ แล้วก็มีอยู่ตอนหนึ่งนะครับ FC อยู่ที่บ้านนอกทางแอดนั่นแหละนะครับ ไอ้พวกนี้มันก็เขย่าไฮโลอยู่บนบ้าน นะครับ เขย่าไฮโลมันเป็นบ้านสองชั้นอ่ะเป็นบ้านข้างล่างเนี่ยจะโล่งเป็น บ้านสองชั้นแต่ข้างล่างไม่มีอะไรนะมีแต่เสาบ้านเฉยๆนะครับมันก็จะเป็นบ้านยกพื้นสูงอ่ะ ก็เล่นไฮโลข้างบนก้องแก้งก้องแก๊กกันแล้วว่างั้นเถอะ ก็พอดีดวงมันซวยสิ ก็เด็กอ่ะเด็กๆในบ้านเขานั่นแหละนะครับประมาณ5 ขวบ 7 ขวบอ่ะมันก็เล่นวิ่งเล่นกันใช่ไหม มาเล่นตำรวจจับผู้ร้าย FC <laughs> เล่นตำรวจจับผู้ร้าย มันก็ไปแอบอยู่ แล้วไอเด็กอีกคนนึงมันเป็นตำรวจนะมันก็เล่นกัน และไอ้พวกนี้ก็แอบตำรวจไงมันเล่นผู้ร้ายจับตำรวจใช่ไหม พอเห็นไอ้เพื่อนมันเดินวิ่งมาแอบดูว่ามันซ่อนตัวอยู่ที่ไหนนะพอไอ้นี่มันเห็นบอกเฮ้ยตำรวจมามันว่าอย่างนั้นมันก็ตะโกนเรียกอีกคนหนึ่งที่แอบอยู่เฮ้ยตำรวจมาโอแค่นั้นแหละ FC ข้างบนไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ นะประตูสี่ด้านเนี่ยมันพังกระจายวิ่งกันโอ้โหหูดับตับไหม นะนึกว่ามีคนตะโกนบอกว่าตำรวจมา มันคิดว่าตำรวจมาจริงๆมันก็วิ่งกันไม่คิดชีวิตเลยทิ้งถ้วยทิ้งตังเอาไว้เยอะแยะเกินกาดเลยวิ่งหนีกันอ่ะไม่คิดชีวิตเลย แต่ที่ไหนได้เด็กมันเล่นกัน FC มันโมโหมากเลยนะ หนี ขาแข้งขาหักแล้วมันกระโดดบ้านนะ FC นะมันไม่ธรรมดานะกระโดดบ้านเลยนะวิ่ง ถือว่าสุดยอดมากนะ แต่พวกนี้ก็ธรรมดานะครับ FC นะ มันเป็นเรื่องปกติของคนบ้านนอกนะที่เขาชอบแบบนี้นะ <coughs> แต่ในเมืองก็จะเป็นไอ้นี่ใหญ่เลยนะครับ <coughs> เป็นบ่อนใหญ่เลยนะในเมือง แต่ต้องมีอิทธิพลพอสมควรนะครับถึงเปิดได้นะ บางทีเปิดก็ตรงใกล้ๆนี่แหละ นะใกล้ๆโรงพัก <laughs> นะ ใกล้ๆเลย ถามว่าเยาะเย้ยไหมไม่ต้องถามนะครับเยาะเย้ย สมัยก่อนเหมือนกันนะ FC นะ <coughs> จัดนำเที่ยวกัน จัดนำเที่ยวก็จะมีรถบัสรถอะไรใช่ไหมพอวันหยุดมาแล้วก็รถบัสเขาก็มารออยู่หน้าบริษัทนะ <coughs> ก็จัดนำเที่ยวก็เสียเงินกันนี่แหละ อาจจะคนละ 400-500 นะครับค่ารถไปกลับนะ อาจมีเลี้ยงข้าวกลางวันด้วยนะครับ สวัสดีแอดเบนนะครับสวัสดีครับผมนะครับ <coughs> มีข้าวมีอะไรเลี้ยงกลางวันใช่ไหม 400-500 ก็พอไปนะไปเที่ยวเมืองกาญไปอะไรอย่างเงี้ย <coughs> แล้วก็ถามทัวร์ที่จัดมาว่าพี่มีการ ตอนที่วิ่งรถไปมีเล่นอะไรบ้างมีจัดกิจกรรมเล่นอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ถามนะเราก็ถามกัน โอ้ทางนู้นเขาก็จัดให้เลยนะครับไม่ต้องถาม FC จัดให้โลให้ FC นะ <laughs> เขาจัดให้เป็นเจ้าด้วยจัดให้โลให้เลย นะ FC คิดว่าหรือเปล่านะครับยังไม่ทันออกปริมณฑลดีเลย FC หมดกันเป็นแถวนะครับหมดตูดนะครับ FC โอ้โห แหมจัดอะไรไม่จัดนะมาจัดให้เล่นแบบนี้นะครับเรียบร้อยนะครับ นะยังไม่ออกปริมณฑลเลยหมดตูดนะหน้านี่แห้งใช่นะไปถึงที่เที่ยวเนี่ย ไปถึงที่เที่ยวเนี่ยไม่ได้ทำอะไรกับเขานั่งมองเขาเล่นกันมองเขากินกันเพราะอะไรตังค์ไม่มีแล้วหมดไง มีแต่ค่ารถก็จ่ายไปแล้วก็จบกันแค่นั้นแหละอาศัยเพื่อนแล้วเพื่อนก็หมดเหมือนกัน โอ้ไอ้นั่นได้ไปเยอะอยู่นะครับหลายตังค์ ได้ไปเยอะมากอ่ะพูดอย่างงี้หมดตูดอ่ะ กินกันโอ้โหเรียบร้อยแม่บอกให้เขาจัด บอกให้เขาจัดรายการที่ไหนได้นะ FC นะ จัดการละเล่นแบบนี้ก็จบเรื่องเลย แน่นอน นะครับวันนี้แอดเวนไม่รู้ว่าพาแม่ไปเที่ยวที่ไหนนะวันนี้นะครับ ถ้าพาไปเที่ยวก็ ดีนะพาแม่ได้ข่าวว่าวันนี้มีคนไปหลับในโรงหนังนะ <laughs> นะ อาจจะพาแม่ไปเที่ยวนะไม่แน่ใจหรือว่าพาแม่พาลูกไปหรือเปล่านะ ได้ข่าวว่าอย่างนั้นนะครับ ที่ ตัวเมืองนะครับตัวเมืองก็มีโรงหนัง <coughs> มีอยู่โรงหนังนะครับ อะไรเนี่ย บางนายอยู่เหรอ ไม่แน่ใจนะแอดเบนนะ นี่แหละนะครับ FC เมื่อกี้ก็เห็นลุง ช่างใหญ่เขาไลฟ์อยู่นะครับเขาไลฟ์อยู่ก็ เห็นแกก็คุยเรื่อง ชีวประวัตินะครับชีวประวัติก็คือ ทำงานทุกที่นะครับ ทำงาน บริษัทโน้นบริษัทนี้นะทำตั้งแต่เด็กๆนะเห็นเขาว่าอย่างนั้นนะครับ แต่จริงๆเนี่ย ไม่แน่ใจว่าเขาจะรับเด็กๆเหรอแอดจะยังงงๆอยู่นะจริงๆการรับทำงานมันน่าจะอายุ18ขึ้นไปนะ แต่แกบอกทำอายุ15อย่างเงี้ยแอดก็งงว่าเอ้า15เขารับทำงานเหรอ นะ แอดว่ามันน่าจะ18ขึ้นไปนะการที่เขาเข้าทำงาน กินปิ้งหมูอยู่บ้านค่ะพี่เหรอ เยี่ยมมากๆเหรออ๋อนะครับก็ไม่ต้องไปไหนก็ดีเหมือนกันนะครับ ไปซื้อหมูมาทำกินกันนะครับก็จบนะถ้าทำอย่างนั้น ไม่ต้องเปลืองนะ เราไม่มีทีเราก็ไม่ได้มีอะไรนะเฝ้าโยงอย่างเดียวนะครับเขาก็พา กันไปเยี่ยมแม่กันนะครับที่นี่เขาพากันไปเยี่ยมแม่กัน เราก็เฝ้าโยงอยู่นี่นะ วันนี้เขาไม่ได้ไปขายของหรือเปล่านะ ไปขายที่สามแยก แต่เห็นว่าฝนตกครึ่งวันเลยนะฝนตกอยู่ครึ่งวันก็เลยไม่ได้คิดอะไรนะถ้าฝนไม่ตกก็กล่าวว่า จะออกไปอยู่นะถ้าฝนไม่ตกนะ จะออกไปอยู่แต่ว่าคราวนี้ฝนมันตกไง เลยไม่ได้ไปนะ <coughs> ก็บอกเขาอยู่ว่าให้เอาของมากองไว้เยอะๆนะครับของ ผลไม้บ้างนะครับเป็นของป่าบ้างอะไรบ้างเงี้ยเอามากองไว้เยอะๆนะครับ มันจะได้ดูแล้วมันดูเยอะแยะไงจะน่าซื้อมากนะครับดูแล้วมันเยอะๆจะน่าซื้อกว่า สมัยก่อน รับ นะ กับพี่หนูทำงาน คือไม่รู้นะ FC นะแต่ของแอดเนี่ยไม่ได้นะครับของแอดไม่ได้นะครับไม่ได้ เขาต้องผ่านอย่างน้อยต้อง18ขึ้นไป นะครับ อันนั้นมันเป็นเยาวชนเกินไป <laughs> แล้วงานของแอดเนี่ยมันจะเสี่ยงนะมันอันตรายนะ FC นะของแอดมันอันตราย เพราะถ้าเกิดพลาดพลั้งไปเนี่ย มันรับผิดชอบไม่ไหวไง รับผิดชอบไม่ไหวมันเป็นงานเกี่ยวกับอันตรายพอสมควรแล้วเป็นงานที่มันใช้ฝีมือด้วยนะครับมันเป็นงานช่างอ่ะ งานช่างของแอดจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เป็นงานอย่างอื่นมันไม่มีถ้างานขายของเล็กๆน้อยๆมันก็คงได้ งานทำอย่างอื่นหน้าที่อย่างอื่นก็พอได้แต่ว่าถ้างานช่างเนี่ยไม่ใช่แล้ว เพราะว่าของแอดเนี่ยเวลาทำงานหรืออะไรเนี่ยเขาต้องเอารายชื่อส่งเข้ากรมแรงงานหมดนะครับเอารายชื่อส่งเข้ากรมแรงงานนะ แล้วก็ เข้ากรมแรงงานนั่นแหละนะครับแต่ก่อนเนี่ยนะเข้ากรมแรงงานหมด เขาก็จะตรวจสอบนะครับแล้วก็จะมี พวกกรมแรงงานเข้ามาตรวจ มันทำตามขั้นตอนของกฎหมายเลย ใต้กงเรืออ๋อถ้าอยู่อย่างนั้นได้นะครับถ้าอยู่ก็อย่างนั้นได้ ถ้าอยู่กับใต้กงอยู่อะไรอยู่ได้ไม่มีปัญหานะครับแบบนั้นพอได้อยู่เพราะว่า ไม่มีการเข้มงวดอะไรขนาดนั้น แต่ของแอดนี่มันเป็นงานที่เสี่ยงอันตรายนะครับถ้าลูกเขาไปโดนอะไรหรือโดนสะเก็ด โดน เครื่องจักรเลยโอ้โหนะไม่ต้องถามเลย FC นะครับ งานเข้าแน่นอนนะครับเขาสอบเลย แล้วยิ่งตอนหลังๆมาเนี่ยตอนหลังๆมาเนี่ยไม่ต้องถาม FC มันจะมีจปวิชาชีพเนี่ยเขามาตรวจ นะจปวิชาชีพเนี่ยเขามีในบริษัทเลยนะครับ ห้าม หลายๆอย่างเราต้องมีการอบรมกันนู่นนั่นนะครับเรื่องอบรมเรื่องความปลอดภัยเนี่ยนะสำคัญที่สุดนะการ ปฐมพยาบาลเบื้องต้นยังไงนะครับเกิดอุบัติเหตุแล้วทำยังควรจะทำยังไง แล้วก็อัคคีภัยนะครับ อัคคีภัยก็จะ ดับเพลิงเบื้องต้นดับยังไงอะไรยังไงเนี่ยก็จะ อบรมหมดผ่านสูตรอบรมหมดมาเพราะว่าไม่ได้นะครับพวกนี้มันอันตรายเพราะว่าเราไปทำไหม้มาหลายครั้งแล้ว นะ จนเลยบริษัทลูกค้าเนี่ยนะก็เผาเลยนะครับโอ้โหงานเข้าเลยนะครับ งานเข้า โรงงานเขาจะเสร็จอยู่แล้ว กำลังทำช่วงขั้นตอนสุดท้ายดันไปเชื่อมแล้วสะเก็ดไฟมันร่วงลงมา ไม่ครับกลางคืนแล้วใครจะไม่ได้อยู่ข้างล่างไม่ได้ดูอะไรเลยมันพอมันไหม้พวกมันพอมันไหม้แล้วมันเอาไม่อยู่ต้องหนีอย่างเดียว ไหม้ทั้งหลัง นะไม่รู้เขาคิดยังไงหรืออะไรยังไงนะโอ้โหรถหมอวิ่งกันทั้งเมืองเลยแถวน้ำแดง FC แถวน้ำแดง นั่นแหละFC น่าจะรู้จักนะแถวน้ำแดงเนี่ย แถวเทพารักษ์น้ำแดงอะไรพวกนี้นะครับ ไม่ครับ FC นะโอ้โห คือ ตอนหลังๆเนี่ยหลังๆมาเนี่ยนะครับ เข้าไปบริษัทเขาอบรมเลยครับต้องอบรมทุกที่เลยเดี๋ยวนี้มีคำป้องกันทุกอย่างเลยอบรมครับเข้าไปดูเลยนะครับ ไปเรียกไปเข้าห้องอบรมเลยว่าเข้ามาแล้วเนี่ยปฏิบัติยังไงในบริษัทเขาทั้งที่เราเนี่ยก็อบรมมาแล้วแต่ก็ต้องอบรมซ้ำอีกนะครับว่า ควรจะปฏิบัติยังไง ไฟฟืนไฟสูบบุหรี่ห้ามตรงไหนยังไงมีที่สูบหรือเปล่าหรือยังไงโอ้มีละเอียดนะครับ เพราะฉะนั้น เรื่องพวกนี้ผ่านไปได้เนี่ยมันก็เป็นความรู้แหละนะครับ ก็ทักทายกันนะครับวันนี้นะครับคุณ